เราอยู่ริมทะเลกันอากาศเย็นค่ะ ลมพัด ลมทะเลพัดมาเย็นมาก ลมพัดโชยพลิ้วมาเยือกเย็นอุรา
พา
ให้
ให้ชื่น
ลมเย็น
รารื่น
ชุ่มชื่นลื่นอุราเอ้าไม่อ้อย
นั่นแหละ เอชไหนใหญ่โต
ร้องไม่เป็นเลย
ตอนนี้เขาบอก
ต้องลมพัดโอนอ่อนโยนตามสายลม
เพลงนี้เป็นเพลง
แต่แล้วเมื่อรักจางนู่นนู่นนู่นเพลงเขานู่น ไปนู่นไปนู่น
แม่ก็ได้เป็นท่อนๆไงแม่ได้เป็นนี่คนอื่นก็คุยกัน
ไม่กำลังดูจะปลูกตรงไหน
คนอื่นเขาร้องเพลงเขาเต้น
ดูไอ้นี่
นี่ ยังนึกถึงเมื่อคืนเลยไปได้ไง 5,500
ไม่หันไปดูไอ้นี่ชิงช้าว่าเอ้ยถ้ากูไปนั่งกูจะหงายท้องไหม
นี่ ปกตินะ ปกติแม่1,000แม่5,500ตั้งห้างานนะแม่ แม่เป็นไงหลับดีไหม
หลับสนิท
เขาบอกแม่ยิ้มน่ารักนี่มีคนบอกแม่หัวเราะแล้วยิ้มน่ารักเพราะแม่ไม่มีฟัน เมื่ออนุบาล
ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้น
ฟันนมยังไม่ขึ้น แม่ดอยว่าไง
แม่ตุ๊กของงด5 วันก่อน
งด5 วัน
ไปเฉยๆให้กำลังใจ
แล้ว ให้ไปล่วงหน้าแล้วเด้อลูกเด้อตอนนี้แม่ไปของ
ไปห้างานก่อนลูก
หยุดไปห้างานก่อนลูก
แต่ตอนนี้ขอคืนสัก2,000ได้ไหม
ขอคือ2,000แม่ล้มละลาย